ทางกระทรวงสาธารณสุขครับก็ประกาศให้ปี หกสิบหก นี้เป็นปีแห่งสุขภาพสูงวัยของคนไทยนะครับ เพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นได้รับการดูแลอย่างเป็นระบบแล้วก็ทั่วถึง แล้วก็จะมีการมอบบริการและวัสดุอุปกรณ์ เพื่อดูแลสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุเนี่ยตลอดทั้งปีเลยนะครับ ทีนี้มีอะไรบ้างที่จะให้บริการแล้วก็จะแจกให้กับผู้สูงอายุนะครับ ก็จะมีแว่นสายตาเนี่ยจำนวน ห้าแสน ชิ้น
ครับ
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่จำนวน ห้า ล้านชิ้น ฟันเทียมและรากฟันเทียมจำนวน สามหมื่นหกพัน ราย นอกจากนี้นะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มอบหมายให้ทางอสมนะฮะหมอด่านหน้าของเรานี่แหละนะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขดำเนินการคัดกรองความถดถอยนะครับ เก้าด้านด้วยกันนะครับ ด้วย Blue Book Application ครอบคลุมผู้สูงอายุอย่างน้อย สิบ ล้านคน รวมทั้งระบบส่งต่อผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรค เข้ารับบริการในโรงพยาบาลทุกระดับที่มีคลินิกผู้สูงอายุ ซึ่งในเรื่องของการคัดกรองตรงนี้ครับ จริงๆ อสมเขาจะทำเป็นประจำอยู่แล้ว เขาจะมีคู่มือ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาส่งข้อมูลทางแอปพลิเคชันเลยนะ
อืม ครับ
กรอกกรอกส่งเลย เก็บข้อมูล เก็บข้อมูลกรอกก็จะทำให้รู้ข้อมูลพื้นฐานของคนในชุมชน
ครับ
ของของของชุมชนชุมชนนั้น แล้วจะได้มีการบริหารจัดการได้ถูก
อืม
เพราะอ้อมเขาก็แจกให้นะตอนนี้
ครับ
สิทธิ์บัตรทองก็เบิกได้นะพระอ้อมผู้ใหญ่นะ
ใช่ ครับ คือสิทธิประโยชน์เยอะนะ
อืม ใช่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 
หลายท่านอาจจะไม่ทราบ
ครับ
ยังไงท่านไปติดต่อสอบถามได้ทางอสมหรือว่าทางหมออนามัย
ครับ
หรือว่าโรงพยาบาลอำเภอในพื้นที่เนี่ยก็จะได้รู้ว่าสิทธิประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมีเยอะมาก
อืม ครับ ใช่
ทั้งในเรื่องของการรักษาพยาบาล การดูแลสุขภาพ
ฮะ
การแจกอุปกรณ์จำเป็นต่างๆนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการช่วยเหลือผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับซึ่ง
ครับ